ที่จะซื้อตั้งแต่ปี 57 นะครับ จะมีป้าอยู่คนหนึ่งอยู่แถวพื้นที่ ผมให้แกทำปลูกผักช่วงประมาณสักกลางปีปี 64ไม่ได้เข้าไปดู
ค่ะ อืม
แล้วช่วงปลายปีมีหนังสือจากกรมที่ดินให้ผมไปชี้แนวเขต
อืม
เพื่อ รังวัดที่ข้างเคียง 10 โมงวันที่ 13 ธันวาคม 64 นะครับเข้าไปที่เข้าไปผมเห็นบ้านสองหลังผมก็ตกใจเลยฮะนั่นมันที่ผมก็เข้าไปผมก็รู้แล้วมันผิดแปลงครับแล้วก็เจ้าหน้าที่ก็ทำการรังวัดเขายังไม่ทันรังวัดเขาก็รู้แล้วเพราะว่าชี้แนวเขตแต่ละคนก็ผิดแปลงทางเจ้าหน้าที่รังวัดนะฮะโทรตามเจ้าของโครงการให้มาเพราะว่าตอนช่วงวัดเจ้าของการยังไม่ได้เข้ามาพอเข้ามาเนี่ยก็ได้มีการพูดคุยกันทางเจ้าหน้าที่ที่ดิน
ครับ
แจ้งกับ ทางเจ้าของโครงการว่าปลูกผิดแปลงนะก็ได้พูดคุยกับทางผอ.กองช่างนะฮะแจ้งว่า คุณปลูกบ้านขออนุญาตหรือยังผมก็แจ้งเขาไปว่าโอเคบ้านหลังนี้ผมมาเป็นเจ้าของที่ดินจริงแต่สิ่งปลูกสร้างเนี่ย
ไม่ใช่ของเรา
ไม่ใช่ของเรานะครับผม
ทีนี้คุณไพรัตน์ทำไงครับ
แจ้งความครับแจ้งความดำเนินคดี
ช่วงไหนเดือนไหน
แจ้งความวันนี้ก็ช่วงธันวาคมในช่วงระหว่างการที่แจ้งเนี่ยกว่าจะรับแจ้งความเนี่ยใช้เวลา3 เดือน
มีพี่ที่รู้จักกันนะคะเขาเอาที่ดินมาขาย100 ตารางวา แล้วทีเนี้ยเขาก็ไปชี้ให้ดูว่าตรงนี้ก็คือช่วงที่เราไปรังวัดนะคะไปติดต่อรังวัดนะคะสำนักงานมีอยู่ช่วงหนึ่งที่ปิดไปเลยอะ
อืม
แล้วทีนี้ไปเอาคนนอกมารังวัด
ค่ะ ค่ะก็เลยเอาเอกชนไปรังวัดก็เลยเจอว่าเป็นผิดแปลงอะค่ะ
เอาเอกชนมารังวัด
อืม
ตอนนั้นสร้างแล้วยัง
เริ่มสร้างแล้วค่ะ
เริ่มปลูกตั้งแต่วันไหนคะ
เริ่มปลูกเดือนพฤษภาค่ะ
พฤษภา64
ใช่ค่ะแต่ว่าเริ่มซื้อที่ดินตอนเมษาแล้วก็พฤษภาก็จะเริ่มก่อสร้าง
ตอนนั้นซื้อไปเท่าไหร่คะ
ซื้อไป300,000ค่ะ
ตอนมารู้ว่าล้ำเนี่ยบ้านจะเสร็จแล้วยัง
ใกล้แล้วค่ะถ้าประมาณ50ก็หยุดเลยอะค่ะ
ทีนี้ทำไงต่อ หยุดเลย
หยุดเลยค่ะ
อืม
ผมเข้าใจว่าทางนู้นเป็นคดีไปแจ้งความเรื่องบุกรุกใช่ไหม
อืม
ครับผม
อืม
ที่บุกรุกเนี่ยถ้าฟังดูดีๆแล้วเนี่ยเพราะว่าตอนสร้างครั้งแรกเนี่ยไม่รู้สร้างโดยสุจริตแล้วว่างั้นเถอะนะเมื่อรู้ว่าบุกรุกก็เลยหยุด
ค่ะ ค่ะ
อันเนี้ย ความผิดฐานบุกรุกน่าจะไม่มี
ตอนที่มีคนมาสร้างบ้านเพื่อนบ้านคนนี้ไม่ได้บอกคุณไพรัตน์นะคะ
จากคำบอกกล่าวนะครับของคุณป้านะครับผม
ค่ะ
ท่านปลูกมะเขือแกปลูกมะเขืออยู่แล้วทางโครงการเข้ามา แจ้งป้าว่าที่ตรงนี้เขาจะขึ้นปลูกบ้านทำโครงการปลูกบ้านที่ตรงนี้เป็นของคุณไพรัตน์เขามีเจ้าของคุณจะมาปลูกได้ไง
อืม ค่ะ
คือป้าน่ะคือสมัยก่อนน่ะเขาจะเป็นคนขายที่แถวนั้นทั้งหมดเลยมันจะแบ่งเป็นล็อกๆอะค่ะเป็นตายายคู่หนึ่งนะคะแต่ว่าคนที่เขาขายให้นิดอะก็เป็นคนลูกแกแล้วทีเนี้ยตากับยายเขาก็บอกว่าซื้อจากใครเหรอซื้อจากคนลูกแกใช่ไหมเผอิญเพิ่งมารู้ว่าคุณไพรัตน์ก็เป็นคนลูกแก
อืม
ข้อสงสัยของพี่เจ้าของที่ดินเนี่ย เหมือนอย่างเราเนี่ยสมมติผมจะปลูกบ้านหลังหนึ่งเนี่ยอาจารย์ครับพี่หมวย
ใช่ เออ
เราจะต้องไปติดต่อที่เทศบาลก่อน
อืม
เอาโฉนดที่ดินให้เทศบาลดูว่าผมจะปลูกสร้างที่ดินบนโฉนดแปลงเนี้ย
อืม
เจ้าของที่ต้องอนุญาต
อืม
เจ้าของที่ต้องอนุญาตและเทศบาลต้องขอดูโฉนดขอดูแบบทุกอย่าง
อืม
อืม
เทศบาลต้องมีการแก้แบบดูแบบถูกต้องไหมแล้วถึงจะเซ็นพอเซ็นแบบเสร็จปุ๊บถึงจะเอาแบบนี้ไปให้ผู้รับเหมาแล้วก่อสร้างเพราะฉะนั้นการที่ไปก่อสร้างโดยที่ไม่มีแบบโดยที่แบบยังไม่ออกเนี่ยมันทำไม่ได้เด็ดขาดทางฝั่งเจ้าของที่ดินเขาก็สงสัยว่าแล้วไปก่อสร้างยังไงในเมื่อเทศไม่ได้ไปขออนุญาตก่อนอย่างเงี้ยครับกลายเป็นเขาต้องมาเดือดร้อนด้วยการเทศบาลไปแจ้งเขาบอกว่าเฮ้ยคุณปลูก
อืม อืม
บ้านโดยอนุญาต
บ้านไม่ได้ขออนุญาตต้องไปจ่าย 60,000 ผมถามว่าแล้ววันนี้เทศบาลเขาทราบเรื่องนี้มา5 เดือนแล้วเนี่ยมีการยกเลิกหรือยังคำตอบคือยังนะครับเทศบาลก็ยังยืนยันว่า
อืม ต้องเสียค่าปรับ
ต้องไปเสียค่าปรับและเสียเป็นรายวันอีกต่างหาก
อืม